สามหรือเปล่าสามนิ้วหรือเปล่า
สองหมื่นบาทนับ
ฝั่งนี้มีใครสู้ไหมคะ
มีไหมครับ มีไหมครับ เดินมาทางนี้มีไหมครับผ้าพันคอสองหมื่นบาทนะครับประมูลตอนนี้ยอดประมูลสองหมื่นบาท
อ๋อน้องยาย่าหันมาดูด้านข้างเวทีมีไหมคะ มีไหมคะ ที่จริงด้านข้างเห็นใกล้ด้วยนะสู้ไม่สู้
สองหมื่นบาทยาย่าเรานับยังจ๊ะสองหมื่นบาทนับหนึ่งแล้วสอง
อ่า เดี๋ยวให้
หนึ่ง
สองหมื่นบาทนับ
สอง
อ้าว
นับสอง
น้องยาย่าใจเย็นๆอาจจะสอดสายสายตามองให้ทั่ว
มีไหมมีไหมมีสามกลุ่มแล้วนะครับ มีอ่าเมื่อกี้เห็นยกมือแวบๆมีไหมครับ
ตอบไหมคะคุณพี่คะ
มีไหมครับ มีไหมครับ จะเพิ่มได้นะสองหมื่นอ่ะเพิ่มไปสามหมื่นก็เอาไปเลย
บางคนถ่ายรูปอย่างเดียวไม่สนใจชูมือชูนะ
สองหมื่นบาทนับ
สาม
นับสามปิดการประมูล
อ้าวน้อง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 
อ้าวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
ชูสามนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกขอเบรก
นับเดี๋ยวขอเบรกก่อนไม่ทันไม่ทันโทษทีครับ
ขอเบรก
มีเท่าไหร่ครับสองหมื่น
ท่านชูสามนิ้วหรือเปล่าคะ
สามหมื่นใช่ไหมครับสามหมื่นใช่ไหมไม่ใช่ สองหมื่นสองหมื่นเจอเลยครับนับไปเรียบร้อย
อันนั้นมันนิ้วโป้งนะนิ้วโป้ง
ก็เห็นจีอย่างนี้ก็นึกว่าสามหมื่นเชิญเลยครับ เชิญมารับ ผ้านะครับพันคอสวยๆจากน้องยาย่ากับน้อง Nadech นะครับ เดี๋ยวน้องยาย่าจะพันให้เชิญเลยครับ
อาถวายหมดเลย
ตัวแทนที่ประมูลไปนะครับ พร้อมกับเงินทำบุญร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ จะต่อยอดกัน
รีบหน่อยนะรีบหน่อยรีบตัดสินใจทำบุญอย่าเสียดายนะถ้ามองว่าผ้าพันคอสามหมื่นนี้แพงนะแต่เราไม่ได้มาขายเป็นการเชิญชวนท่านทำบุญและได้ของที่ระลึกจากน้องยาย่าไปนะคะสามหมื่นมีไหมเอ่ยตะกี้เหมือนเห็นชูมือใช่ไหมคะ
ไม่มีครับสองหมื่นปิดขอเชิญตัวแทนสองหมื่นครับมายังครับมายังเราแหวกทางให้หน่อยผู้ใจบุญของเรา
อ่าขอเชิญ
มาแล้วมาแล้วขอเชิญขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยมาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
โอ้มาแล้วขอดูนักบุญพันแท้ตัวจริงหน่อยนะคะว้าวมาเลยค่ะมาเลย
มาแล้วครับโฉมหน้าผู้ใจบุญอยู่ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยนะครับ
สัมภาษณ์หน่อยเป็นแฟนคลับ
ตรงกลาง
Nadech หรือเปล่าคะหรือน้องยาย่าหรือเป็นทั้งสองคนเลย
คนเลยค่ะ เป็นมาตั้งแต่ดูเกมร้ายเกมรักอ่ะ
อ๋อเป็นตั้งแต่ดูเกมร้ายเกมรักมันจนถึงแรงปรารถนานี่ล่าสุดเมื่อคืนของน้อง Nadech เนาะธรณีนี่นี้ด้วยทั้งคู่เลยอ่า
โอ้โหแฟนคลับตัวจริง นะครับ ชื่อคุณอะไรนะครับ ชื่อเล่นก็ได้จ้ะอ่าพี่แดงของเราเสียงปรบมือดังๆพี่แดงของเราหน่อยครับสำหรับผู้ใจบุญนะครับท่านแรกเดี๋ยวเราจะทำการมอบตอนนี้กำลังหาตังค์ทำบุญอยู่นะครับโอ้โหพกมาเยอะเลยทุกชิ้นเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหพกมาเต็มซองต้องระวังมีบอดี้การ์ดหรือเปล่าคะ
ทำบุญนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็น
โอ้เตรียมมาทำบุญจริงๆเลย
รายได้ทั้งหมดนี้เราไม่ได้นำเข้ากระเป๋านะครับเรานำกลับมาที่วัดเพื่อร่วมทำบุญนะครับที่ทุกท่านมาในวันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมอบเลยนะครับ
เอ่อนักข่าวช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าอสมทโมเดิร์นไนน์ทีวีอยู่ตรงไหนเก็บภาพด้วยนะคะเดี๋ยวเราลงคลิป YouTube แล้วก็โอ้โซเชียลเน็ตเวิร์กดังแล้ววันนี้
อ่าถ่ายรูปร่วมกันเลยครับคุณพี่ครับเชิญถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวน้องเมย่ามอบของนะครับ
<laughs> นะ
กับพี่ณเดชน์ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ
ค่ะอย่างนี้นะคะไหนๆได้ขึ้นมาแล้วมีคำถามอะไรจะถามน้องยาย่าน้องณเดชน์ในฐานะเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยตรงนี้ค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่เขาอายนะครับเดี๋ยวเราจะพันคอเลยดีไหมพันพันเลยพันให้เลยอ่า ได้แล้วนะครับเงินร่วมทำบุญสองหมื่นบาท
อ่าจับภาพเลยนะคะช่างภาพ
น่ารักมากครับ
อ่า ภาพนี้นะ ไปถึงหูครูอังคณาแน่
ถ่ายรูปร่วมกันครับถ่ายรูปร่วมกันครับณเดชน์กับยาย่าเฉพาะณเดชน์กับยาย่าถ่ายนะครับเดี๋ยวเราขยับไปทางซ้ายนะครับ
ภาพนี้ รู้รู้ถึงครูอังคณาแน่
นะครับ
เอาก่อนให้แน่นๆเลยวันนี้ให้เต็มพิกัดเลยนะ
โอเคนะครับเรียบร้อยขอเสียงปรบมือนะครับขอให้บุญกุศลครั้งนี้นะฮะจงมีแต่พี่แดงตลอดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพต่อไปนะครับเป็นภาพของ
แฟนพันธุ์แท้นะคะ